หมอพัทธ์ดูดวงสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชาวราศีมีนนะคะในรอบเดือนมิถุนายน 2568 นะสำหรับราศีมีนนะคะในศาสตร์ของไพ่นาคราชนะ ก็คือผู้ที่เกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาคมนะคะ เราจะมาดูการงานการเงินความรักและสุขภาพในรอบมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวหมอพัทธ์ก็จะเปิดด้วย ไพ่นาคราชเนาะแล้วก็จะเริ่มที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะ การงานของชาวราศีมีนนะคะจับด้วยไพ่3ใบนี้นะไพ่นาคผจญครุฑนาคจำแลงแล้วก็นาคถวายดวงแก้วนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะท่านใดที่ เจอปัญหาเจออุปสรรคในเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของธุรกิจนะคะไม่ว่าจะการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างญาติพี่น้องกันเองหรือว่าในองค์กรนะคะ หรือในองค์กรคุณก็อาจจะโดนผู้ใหญ่เพ่งเล็งถูกบีบให้ออกจากงานอะไรก็แล้วแต่นะ ธุรกิจที่เคยทำนะคะก็อาจจะไปต่อไม่ไหวหรือว่าต้องหยุดต้องล้มเลิกไปในช่วงที่ผ่านมา อยากบอกคุณให้อดทนนะคะอดทน อดทนอีกนิดนึงแล้วในช่วงของปลายปลายเดือนนะคะจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วย ในเรื่องของกิจการในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำอยู่ให้สามารถเดินต่อไปได้นะคะหรือว่าใครที่ หางานอยู่สมัครงานไว้ก็จะได้งานอย่างที่ตั้งใจนะ และคุณก็จะมีความมั่นคงในอาชีพการงานแล้วก็ธุรกิจที่คุณทำนะคะ ต่อมาเรามาดูการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะจับด้วยไพ่3ใบนี้นะคะไพ่นาคสหายนาคแห่งความสมบูรณ์แล้วก็ไพ่นาคสะดุ้งถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับชาวราศีมีนนะ ที่ผ่านมานะคะการเงินของคุณเริ่มดีขึ้นเริ่มขยับขยายดีขึ้นมีเงินไหลเข้ามาให้มีจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสุขสบายนะคะในขณะเดียวกันนะคุณก็มีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้โดยเสน่หาด้วยนะคะถึงแม้ว่าการเงินจะเข้ามามากรายจ่ายก็มากเช่นกันวางแผนการเงินให้ดีนะคะเพื่ออนาคตวันข้างหน้านะจะได้ไม่ติดขัดนะคะและก็หมั่นทำบุญเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้การเงินติดขัดเนาะเช่นไปชำระหนี้สงฆ์นะคะหรือว่าไปถวายหลอดไฟให้ความสว่างแก่สถานที่นั้นๆนะคะ ต่อมาเรามาดูความรักของชาวราศีมีนกันบ้างนะคะจับด้วยไพ่3ใบนี้นะคะไพ่นาคบันดาลน้ำไพ่นาคบัลลังก์แล้วก็นาคต้องมนต์นะ ชาวราศีมีนถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีผู้คนชอบพอคุณมากมายนะคะไม่ว่าจะหญิงหรือชายเข้ามาให้ความสนใจคุณเข้ามาเอาอกเอาใจคุณมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะแต่อยากจะเตือนว่า อย่าหลงไหลคลั่งไคล้ไปในสิ่งที่คุณได้รับมากนักนะ เพราะอาจจะมีสิ่งที่แฝงเข้ามา เช่นสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีมือที่3เข้ามาทำให้ชีวิตครอบครัวมีปัญหา เกิดการทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นเลิกลากันเลยก็ได้นะคะสำหรับคนโสดแล้วนะ ก็ให้ระวังเช่นกันนะ คุณอาจจะไปหลงรักคนที่เขามีเจ้าของกลายเป็นว่าคุณเป็นมือที่3ไปสร้างปัญหาให้ชีวิตครอบครัวเขามีปัญหาได้นะ ฉะนั้นคือหมอพัทธ์อยากฝากนิดนึงนะ ศีลข้อ3พึงระวังพึงตระหนักให้ดีนะคะ เวลาที่กรรมส่งผลศีลข้อ3อันตรายและก็ให้ความทุกข์หนัก กับเรามากเช่นกันนะคะ ให้พึงระวังแล้วก็รักษาให้ดีนะ สุขภาพของชาวราศีมีนนะคะ จับได้ไพ่2ใบนี้ ไพ่นาคปราบพยศแล้วก็ไพ่นาคบรรทม ไพ่2ใบนี้เตือนนะคะ เรื่องของโรคหัวใจ ความดันเบาหวาน โรคคน ที่มีอายุนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันนะ ได้รักษาตัวพักฟื้นในโรงพยาบาลนาน แต่ก็รักษาหายนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการนอน ระวังเรื่องของอาการตะคริว หรือว่าการนอนหายใจไม่สะดวกนะคะ อุบัติเหตุการเดินทางก็ให้พึงระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ